พี่ผมอยากเสิร์ฟ57พี่ว่ะพี่พาผมแบบไปลองชิมรถพี่หน่อยอะไรเงี้ยนะทุกคนผมก็เลยแบบ โอ้ไปแล้ว ไปรถก่อนแล้วเลย เป็นไงบ้าง ฮะ โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนั่นเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงี้ยทุกท่านด้วยนะครับผมโอ้รถกูจะไหวไหมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel นะครับผมแล้วก็น้องเดฟนะครับผมคือวันนี้ น้องเขาไปทริปบุรีรัมย์กลับมาเขาบอกว่าพี่ผมอยากเสิร์ฟ57พี่ว่ะพี่พาผมแบบไปลองชิมรถพี่หน่อยอะไรเงี้ยนะทุกคนผมก็เลยแบบได้น้องชายนะพี่จัดให้นะจัดให้ฝากไปติดตามน้องด้วยนะเดฟฟี่เลสซิ่งนะครับผมอยู่คนโคราชเหมือนกันนะครับผมน้องมันทำคลิปอยู่นะทีนี้มันไปบุรีรัมย์กลับมาไงผมก็เลยรับมาด้วยสงสารเด็กน้อยมันอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ดอกไปทางเดียวกันก็รับกลับมาด้วยเดี๋ยวน้องมันจะกลับบ้านนะครับผมก็เลยพามันมาเสิร์ฟก่อนนะทุกคนให้ชิมรสชาติ57ผมก่อนว่ารสชาติผมเป็นยังไงนะทุกคนแต่รถนอกมันอาจจะเป็นคาบูนะ ให้ดูทางก่อนเอาเลยปะล่ะจะเอาเลยปะล่ะ จะเอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะให้เปิดก่อนเลยให้เปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยให้เปิดก่อนเลย ให้น้องเปิดก่อนเลยทุกคนเราแบบ ไป ไปเร็วเร็วเร็วมันบอกมา มันบอกมา เฮ้ยน้องชายพี่ขับเกียร์สามดีเลยนะเว้ยพี่จะสับสี่ เอ้ยโดนป่าแตก ป่าแตก โอ้ยป่าแตกเลย เฮ้ยโดนป่าแตกเลยทุกคน เฮ้ย เร็วๆนี่เดี๋ยวผมนี่จัดทริปก็นอกผมอยู่นะเดี๋ยวรอชม เป็นไงอร่อยไหม ป่าแตกเลยทุกคน ให้ก่อนเลยก่อนเลย โอ้ไปแล้ว ให้รถก่อนแล้วเลย โดนป่าแตกเลยผมไปอ่ะผมบอกว่าเนี่ยผมบอกไปสูงแล้วทุกคน สงสารน้องมัน เลย ฉันมาเทียบแหละทุกคน น้องผมป่าแตกเลย อันนี้ผมแห่นอกมันหนักก่อนแหละ คือนอกมันน่าจะ56นะครับผม56คาบูมันก็ต้องแบบว่าอันนี้อยู่แล้วแต่น้ำหนักก็เท่ากันนะ ก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วทุกคนเพราะว่า แต่ละที่นี่เหมือนกันคาบูอาจจะแรงกว่าหัวฉีดก็ได้นะครับผม เป็นไง อันนี้พี่หมอบเล่นๆด้วยนี่ เดี๋ยวจัดคุยกันจัดคุยกัน
มันคนละไส้กันเลยว่ะ
ถ้าพี่หมอบเล่นๆด้วยนี่
ตามไม่ทัน
อันนี้ยังไม่ได้แบบซับเกียร์ตามล้อตามอะไรแบบหมอบเล่นๆแบบล้อนอกนี่ไม่ได้แอกนะนี่ ให้พี่หมอบนิดนึง
ของจริงของจริง เรา
อันนี้ขนาดนี้แต่ว่ารถพี่แบงค์แม่งสวนพี่แบบแกสวนพี่แบบเป้าเลยนะเว้ย
โอ้
แล้วคิดดูอ่ะ
ห้าเกียร์ด้วย
เกียร์5เกียร์เทอร์โบเห็นในคลิปเวลาที่พวกพี่หมอบกันอ่ะ
เห็นแบบพี่หมอมาปุ๊บแล้วอยู่ดีแกก็มาปุ๊บ
อันนั้นพี่หมอบแบบลึกจัดเลยด้วยหมอบแบบอย่างเงี้ย ใต้ไฟอ่ะ
แม่งแรงว่ะ
เอาเรื่องมา
แต่ผมต้องยกไปอัพบ้าง
อันนี้เป็นคาบูอยู่เลยใช่ไหม แต่รถนอกมันเป็นคาบูอยู่เลยนะครับผม
ห้าหกขบู
56คาบูแต่ว่าวิ่งขนาดนี้พี่ว่าโอเคนะเฮ้ยถ้าพี่จัดทริปนี่แบบ57นี่พี่ว่าจะสู่แถวนั้นไหวไหมนี่
อะไรนะพี่
แถวบ้านเองอ่ะ
โอ้ยบ้านผมไม่มีรถแรงๆหรอก
ไม่ใช่เนี่ย
ผมแรงสุดละ
หาว่าเอาเงินพี่ก็ได้ของมันเองกันอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวอีกสักรอบเดี๋ยวก่อนนอนมันกลับบ้านนะครับผมให้พี่เอาจริงเลยนะแบบจะได้รู้ว่าแบบมันจะสวนไกลแค่ไหนอะไรเงี้ย
ได้พี่
ให้ออกก่อนเลยก็ได้ มันออกก่อนไกลว่ะ โอ้ยแม่งหลาย นี่มันออกก่อนโคตรไกลเลย รถมาว่ะ เฮ้ย ให้มันออกก่อนโคตรไกลเมื่อกี้เราจะกินแซงมาแล้วนี่เอาไม่ ไปแล้วจ้า อยากรู้ว่าจะสวนมันไกลแค่ไหนทุกคนเอาจริงเลย โอ้ ป่าแตก โอ้มันโดนป่าแตกเลยทุกคน โอ้ โอ้โดนโคตรไกลเลยน้องผมโถ่57นั่นนี่ร่างเดิมด้วยทุกคนตอนนี้มาเกณฑ์เชิงแลบด้วยโอ้ในฟอร์ซ่านะเขาจะกลับจากงานบุรีรัมย์กันนะครับผม ก็ งานบุรีรัมย์ก็ถ้ารถผมคอไม่ขาดผมก็สู้สุดใจครับน้องๆ <laughs> น่าจะมีอาการแข้งเล่าด้วย เป็นไงบ้าง
ไม่ยอม
ฮะ
ต้องกราบเลยอ่ะ แรงจัด
ไอ้เหี้ยพี่เกือบหงายเมื่อกี้ตอนที่เราลอยก่อนล่ะแล้วพี่หมอบแบบแม่งเกียร์สองแม่งตั้งฉากขึ้นมาดิไอ้เหี้ย แล้วว่ะ
แรงแรงก็แรง แรงผมตามไม่ทันอ่ะ
ถ้าเอาจริงนะถ้าวิ่งอย่างเงี้ยแต่ก่อนอ่ะ เองก็โดนพี่อยู่ดีแต่ว่าถ้าวิ่งอย่างเงี้ยเองโดนพี่เฟรมรับเลยนะเว้ย
ใช่ไหม
พี่เฟรมแกตัวใหญ่ใช่ป่ะโดนรับเลยถ้าวิ่งเนี่ยจริง แกท่าแกแรงอ่ะพี่เฟรมอ่ะโดนรับเลย เดี๋ยวรอถ้าแกมีทริปเดี๋ยวเขาใหญ่เดี๋ยวมาทริปด้วยกันดีกว่าเดี๋ยวรอให้โอกาสไป up 57แต่ว่าร่างเดิมนะ
ได้เลยได้เลย
เออให้โอกาสไป up ให้โอกาสไป up
แล้วผมไปซุ่มทำเลย
โอเค
เดี๋ยวผมเอามาแบบพี่เดี๋ยวผมมาแก้แล้วกัน
อัน โอเคเมื่อกี้ไม่เอาจริงเหรอ
ผมแก้แล้วนะ
เออได้ ไปเดี๋ยวไปคุยกันอยู่บ้านเลยอ่ะ น้องมันลองเลยมาทุกคน ขนาดรถผมมากินแลบแล้วนี่ เป็นไง
ยอม
แต่แม่งพี่บอกเลยว่าท่าเป็นแรงจริงเห็นเกียร์สามใช่ไหมเกียร์สามพี่แม่งโคตรลึกเลยเห็นไหม ฮะ
ผมเดินแต่เกียร์สองอ่ะเกียร์สองเกียร์สามอ่ะ
แต่ตอนพี่เห็นเองออกไปก่อนไอ้เหี้ยพี่เกือบหงายพี่เตะสองแล้วแบบว่ามันลอยขึ้นมาเออ
ผมว่ายูหันไป
เฮ้ยใส่ท่อน้ำแดงแล้วนี่หว่าของจริงใส่ท่อน้ำแดงอะไรแรง
สงสัยต้องไปอัพต้องเดี๋ยวเก็บเงินก่อนเดี๋ยวผมให้พี่ยกพาไปอัพเลย
ได้ต้องเปลี่ยนหัวฉีด
ต้องแปลงเป็นหัวฉีดแล้วนะ
ต้องเป็นหัวฉีด S4 บอกเลยของจริงพี่บอกแค่นั้นแหละอันนี้พี่ยัง
หายตอนหายอ่ะ
รถพี่ยังแบบว่า เป็นฝา stage เล็กๆอ่ะฝาแบบ สูตรเล็กๆอ่ะ ฝา stage 3มั้ง ถ้าเป็น stage 4มันรถลูกพี่อะเร็วกว่านี้อีก จะ up กันอยู่ เนี่ยมันไม่หายอีกทีพี่ว่าจะ up เหรอเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเอาฝาต่อพี่ดีกว่า
ได้พี่ชาย
อันนี้ก็แรงนะ
แรง
เอ
ถ้าวิ่งขนาดนี้นะได้เลยเด็ก
อ
ฝาต้องเอาต้องได้ลูกด้วยนะต้องมีลูกด้วยนะ
ก็ต้องมีลูก57มีฝา นี่แม่งน้ำมันอะไรมันรั่ววะเนี่ย พี่ต้องไปเช็คไอ้นี่มันน้ำมันมันออกเนี่ย สงสัยมันต้องโดนกาวฝ้าปะ
ต้องงานนะพี่เอาฟ้าของจริง
แต่พวกแม่งเวลาล่างตี ต้องใช้เบนซินอย่างเดียวตอนล่างอ่ะ
เวลาล่างไม่ออกอีก
เออต้องใช้เบนซินล่างเนี่ยน้ำมันมันออกไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีหนึ่ง
จอดละเอาป่าน
เออ โอ้ไม่ได้ชิมสี่วาล์วไปเลย ที่บอกว่าสี่วาล์วหายอ่ะ
โอ้โหขนาด57ผมยังตามไม่ทันเลยถ้าสี่วาวพี่นะผมว่า ไฟไทยยังมองไม่เห็นอ่ะอันนี้ยังพอได้เห็น
รถเองหนักเออรถเองเบากว่าพี่เลยเว้ย รถพี่เองดูดิอะไรแบบเต็มเต็มรถพี่โคตรหนักอ่ะ อืมประมาณนั้น
เดี๋ยวต้องอัพแล้วต้องอัพแล้วเดี๋ยวรอฝาต่อพี่ดีกว่า
เออเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวรอฝาพี่ก็ได้เพราะว่ามันเนี่ยเรื่องโมโหเรามันไม่อยู่แต่ว่าเองก็เอาไปโบกเอาฝาเอา เออปาดใหม่ก็ได้แต่พี่ปาดแล้วเด้แต่ว่าไปปาดอีกที่นี่ก็ได้ อืม
ได้
เดี๋ยวจะสเต็ปไป
ผมว่าต้องแคมไม่ไหนนะแต่ว่าไม่แม็ก
แกมีตอนนี้แกกำลังทำขายแกมีพวกชุด57อะมีขาย ก็เดี๋ยวถ้าจะเอามาประกอบเองก็ได้แล้วค่อยไปขึ้นไดโน่จูนเอา อืม มันก็ต้องมีซื้อกล่องซื้ออะไรมันจะแพงต้องกล่องนี่แหละแต่ว่าซื้อแล้วก็เลี้ยวจบ ไม่งั้นก็ลองดูพวกเพื่อนๆทำมีกล่องมือสองอ่ะซื้อมาไว้ 8.9 ที่ไม่พังนะ 8.9 สีดำนะ ก็ซื้อมาไว้ก็ได้ถ้าใครมีขายอ่ะ นั่นแหละ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนก็ฝากติดตามน้องเดฟฟี่ด้วย
ครับผม
เจอกันคลิปหน้า
โอเคทุกคน
เดี๋ยวให้แก้มือรอบหน้าน้องชาย
ผมไม่ยากอยู่แล้วเดี๋ยวพ่อไม่แก่เออ
<laughs> มันไม่ได้พ่อแก้แล้วมันพ่อผมแดกกันทุกคนดูดิเนี่ยมันตัวหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่
ผมว่า นัก57
โอ้มันเบากว่าผมมีทุกคนพี่หนัก60แล้วเฮ้ย
แล้วรถผมมันวิ่งไม่ได้ไง รถมันวิ่งหรือ
โดนปาดแตกเลย
ต้องยอม
ลองไว้ในกล้องลองไว้โอ้ยโอ้ย
วันนี้ผมยอมไม่เหลือก็
โอเคทุกคนไป